เอ่อขอเล่าเรื่อง อ่าอ่านเออ ไพ่เล่าเรื่องสักครู่นะคะ คุณเป็นคนเอ่อปรับตัวเก่งค่ะ กับทุกสถานการณ์ค่ะ เข้าได้ กับทุกสถานการณ์ค่ะ เอ่อการเงินอ่าอย่าใจร้อนวู่วาม หรือคิดทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ โดยเฉพาะสังคมเพื่อนฝูง อ่ะโอเค การงานด้วย อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ให้ ชั่งใจ กับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นหรือกำลังจะทำ โอเค อย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะโยม เหมือนคุณแอบ ทำอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนคุณแอบ คบกับใครบางคน อาจจะเป็น ญาติห่างๆของคุณ ที่อยู่ในวงสังคม การงาน ของคุณหรือวงสังคมเพื่อนฝูงของคุณ คุณแอบคบกัน และถ้าคุณแอบคบกัน ถ้าคุณไม่เลิก นะคะ ถ้าคุณยังไม่เลิกนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตก็คือ บุคคลนี้น่าจะเป็นคนที่อุปถัมภ์คุณอยู่ เรื่องการเงินนะคะ อืม ถ้าคุณ ไม่เลิก กับบุคคลนี้ เทียบเท่าญาติสนิท หรือคนในวงสังคมของคุณค่ะ ญาติห่างๆเออประมาณนั้นค่ะ ถ้าคุณไม่ตัดจบนะคะ ผู้ชายคนนี้ ถ้าเขารู้เรื่องใช่ไหมคะ เขาก็จะเดินหนีไป ตัดจบ ตัดสินเด็ดขาด ตัดจบกับคุณ การเงินของคุณ ที่คุณเคยได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คุณก็จะ ไม่ได้ นะคะ ก็ ให้คิดตรึกตรองไตร่ตรองให้ได้ดี ว่า สิ่งไหนสำคัญ มากกว่ากัน กับการดำเนินชีวิตอยู่ ถ้าเรามีครอบครัวมีลูก ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบ ก็ ให้คุณตัดสินใจ มันเป็นชีวิตของคุณค่ะ ก็ ก็อยู่ที่คุณแล้วกัน คุณคิดว่าทางไหนดี แต่ว่า ให้นึกถึง ให้คุณนึกถึง ครอบครัวของเรา พ่อแม่ และก็ลูกของเรา ให้มากๆว่า บุคคลใดที่ให้ความสำคัญ กับเรามากที่สุด นะคะ ความสุขของคุณ ที่เขาหยิบยื่นให้มานะคะ คุณรู้สึกเหมือนจะเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยค่ะจากฝรั่งใช่ไหมคะเบื่อหน่าย เบื่อหน่าย เพราะว่าคุณยังเด็กอยู่ เข้าใจนะคะฉันเข้าใจ เพราะว่าคุณยังเด็ก แต่ก็ให้พึงนึกถึง ลูกใช่ค่ะถ้าเรามีลูกเราก็ต้องนึกถึงลูกไว้ก่อน อะไรสำคัญที่สุด บุคคลนี้ หรือบุคคลนี้ ที่จะได้ช่วยเหลือเรื่องการเงินอุปถัมภ์คุณเรื่องการเงิน อยู่ที่คุณนะคะตัดสินใจตอนนี้คุณก็เครียดค่ะเครียด อันนี้คือความลับในใจของคุณคุณเครียดค่ะเพราะว่า คุณตัดสินใจไม่ได้ คุณกำลังคิดอยู่ว่า คุณจะเลือกบุคคลนี้หรือว่าคุณจะเลือกบุคคลนี้ นะคะ ให้ตัดสินใจนะคะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจ นี่ค่ะคือสิ่งที่จะเกิดการกำเนิดเกิดใหม่เปลี่ยนแปลง คุณก็ สมมติเรามีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เลิกกับแฟนเราก็จะได้แฟนใหม่ แต่แฟนใหม่หรือแฟนเก่า บุคคลใดที่ คุณคิดว่าคนที่คุณแอบคบหรือคนที่ support คุณอยู่ตอนนี้บุคคลใดที่ช่วยคุณเรื่องการเงิน อุปถัมภ์คุณ ให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้คือใคร ให้คิดให้ดีนะจ๊ะหญิง ความรักใช่เป็นสิ่งสวยงามแต่ความรักของเด็กๆมันก็ฉาบฉวย อันนี้คือ โลกสมมุติ โลกสมมุติที่ต้องใช้ทรัพย์ ความรักใช่ค่ะมันเติมเต็มแต่ก็ เป็นความสุขของคุณเป็นวิถีชีวิตทางเดินของคุณ ถ้าคุณมีลูกก็ให้นึกถึงลูกให้เยอะๆนะคะคิดถึงลูกให้มากๆค่ะ ทำอะไรก็อย่า รีบใจร้อนด่วนตัดสินใจหรือทะเลาะ กับ บุคคลนี้นะคะเพราะว่าการเงินของคุณ นี่ค่ะ ให้ใจเย็นนะคะ ถ้าคุณใจร้อน เงินก็จะหายนะคะถ้าคุณใจเย็น ใจเย็นเงินก็จะอยู่กับคุณ และบุคคลนี้ เขาก็รู้นะคะรู้ว่าคุณอ่ะ มีคนอุปถัมภ์หรือมีแฟนอยู่ตอนนี้เขาก็ชั่งใจดูอยู่ว่า เขาจะทำยังไงเขาเขากำลังตัดสินอยู่ค่ะ ว่าจะไปต่อกับคุณหรือจะเลิกกับคุณดี ก็ให้คิดให้รอบคอบนะคะ เอ่อ ศีลข้อสามค่ะ จะทำให้เรามีชีวิตที่ ไม่รุ่งเรือง ทำอะไรก็ติดขัด จากที่มีก็จะไม่มีนะคะ ก็ให้คิดให้รอบคอบให้ดีๆ ก็ แค่แนะนำได้แค่นั้นค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยู่ที่คุณนะคะ ก็อยากให้คิดให้ดีๆ ถ้ามีลูกก็ พึงนึกถึงลูกให้มากๆนะคะ อืม แต่ถ้าทั้งสองฝ่าย ทั้งคนนี้ บุคคลนี้และบุคคลนี้ ถ้าคุณได้รับ การช่วยเหลือเรื่องการเงินเท่าเทียมกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณ คุณก็ตัดสินใจ เองนะคะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใด พูดสิ่งใดไม่เหมาะไม่ควรขออภัย ไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ